สดใสปนเซ็กซี่ ส่อง ออมสิน ศศิภาพร ลูกยางสาวไทยกับมุมที่หลายคนไม่เคยเห็น นอกสนามยังคงความน่ารักสดใสเหมือนเดิมสำหรับ ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตรนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสังกัดไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับสโมสรในศึกไทยลีก โดยในช่วงพักปิดลีกทำให้เราได้เห็นมุมนอกสนามของเธอบ่อยครั้งกับการที่เป็นสาวที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวและจิบกาแฟตามคาเฟ่ต่างๆก่อนโพสต์ภาพลงในโลกออนไลน์ ซึ่งกับฤดูกาลที่เพิ่งปิดฉากลงไปแม้ไดมอนด์ฟู้ดจะไม่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แต่ผลงานส่วนตัวของนักตบลูกยางสาววัย 25 ปีต้องบอกไม่ธรรมดากับการคว้าตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมของลีกร่วมกับอรอุมาสิทธิรักษ์นักตบรุ่นพี่ไอดอลของเธอรวมทั้งเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มได้มากที่สุดในการแข่งขันลีก สำหรับศศิภาพรเริ่มต้นเล่นเวิร์นตั้งแต่อยู่ชั้นประถมศึกษาที่บ้านเกิดให้กับโรงเรียนวัดบ้านเก่าก่อนได้ย้ายมาเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีและโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ก่อนจะต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้ได้รับการคัดเลือกให้ติดทีมเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์อาเซียนและชิงแชมป์เอเชีย 2012 ก่อนมีชื่อเข้าร่วมแข่งขันในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียน 2018 ที่ประเทศเมียนมาและก้าวถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบัน